สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะครับประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงแรกนี้เราจะไปติดตามตรวจสอบนะครับในสิ่งซึ่งหลายคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลแต่ว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นเพราะว่ารัฐบาลกระทรวงการคลังก็เข้าไปแก้ปัญหานะครับก็คือปัญหาหนี้เสียในระบบธนาคารของรัฐนะครับโดยเฉพาะสองธนาคารที่เป็นข่าวขึ้นมานะครับธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank นะครับแล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งก็มียอดหนี้เสียเมื่อเทียบกับสินเชื่อโดยรวมเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างวิกฤตนะครับแล้วก็กองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงก็ติดลบด้วยนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยภารกิจของธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นธกส เอส เอ็ม อี Bank ธนาคารออมสินธนาคารอิสลามหรือแม้กระทั่งธนาคารกรุงไทยนั้นมุ่งไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจและขยายโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนของธุรกิจอุตสาหกรรมและประชาชนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันต่างจากธนาคารพาณิชย์โดยทั่วไประดับหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ได้เน้นเพื่อให้ เกิดกำไรมากๆนะครับแต่ว่ามุ่งในการช่วยเหลือวิสาหกิจขนาดเล็กขนาดกลางมุ่งช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ฉะนั้นการดำเนินการเนี่ยก็เลยไม่มุ่งไปที่การแสวงหากำไรแต่ว่ามุ่งเป้าหมายไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจการที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็บรรดาธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางทั้งหลายนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยโดยแนวทางก็จะต้องให้เลี้ยงตัวเองได้แล้วก็เป็นภาระภาษีประชาชนภาระงบประมาณน้อยที่สุดปัญหาหนี้เสีย เอ็น พี แอล ที่เกิดขึ้นในธนาคารของรัฐสองแห่งนะครับ เอส เอ็ม อี Bank กับธนาคารอิสลามนั้นเป็นผลต่อเนื่องสะสมมาหลายรัฐบาลนะครับโดยที่หนี้เสีย เอส เอ็ม อี Bank นั้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ iBank อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทแล้วก็มีอยู่ก้อนหนึ่งเป็นก้อนใหญ่นะครับ ที่มันอาจจะกลายเป็นหนี้เสียเพิ่มเติมอันนี้เป็น ผู้ที่ไปขอสินเชื่อรายใหญ่ไม่กี่รายเท่านั้นเองนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านคือถ้าตรงนี้เป็นหนี้เสียสถานะในเรื่องหนี้เสียของ iBank เนี่ยก็จะค่อนข้างสูง iBank ก็คือธนาคารอิสลามนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในแง่ของกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยกรณีของ iBank เนี่ยก็ลงไปต่ำมากนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยเกณฑ์ของแบงก์ชาติเนี่ยจะต้องอยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์ของ iBank เนี่ยก็มีช่วงก่อนหน้านี้ก็มีคนไปแห่ถอนเงินฝากนะครับเพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นหรืออย่างไรก็ตามนะครับแต่ในที่สุดตอนนี้ก็สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นและสงบแล้วนะครับรัฐบาลกระทรวงการคลังก็ได้ตั้งคณะทำงานนะครับบอร์ดของธนาคารก็ตั้งคณะทำงาน เข้าไปแก้ปัญหาฟื้นฟูกิจการนะครับในส่วนของ เอส เอ็ม อี Bank นะครับก็ได้มืออาชีพอย่างคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับก็เป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อไปฟื้นฟูกิจการ เอส เอ็ม อี Bank ซึ่งก็คาดว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยสถานะน่าจะดีขึ้นโดยที่ในปีแรกนั้นจะพยายามลดหนี้เสียนะครับจากระดับประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ยให้ลงมาเหลือประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับก็คือระดับหนี้เสียก็ลดลงมาจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการเพิ่มทุนเนี่ย ก็มีความจำเป็นแต่ว่าก่อนที่จะเพิ่มทุนเนี่ยก็จะต้องมีเข้าไปฟื้นฟูกิจการเข้าไปดูกระบวนการการปล่อยสินเชื่อให้เกิดประสิทธิภาพและโปร่งใสซะก่อนนะครับโดยที่มีการประเมินกันว่าการเพิ่มทุนเนี่ยในส่วนของ เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยจะใช้เงินประมาณ หกพัน ล้านส่วนของ iBank หรือแบงก์อิสลามเนี่ยอาจจะใช้เงินมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับทีนี้เรามาดูนิดนึงว่าที่ผ่านมามันเกิดปัญหาอะไรอันดับแรกสุดเลยก็คือว่า แบงก์ทั้งสองแห่งนี้เนี่ยก็สนองนโยบายของรัฐบาลมาต่อเนื่องหลายรัฐบาลนะครับแล้วนโยบายบางอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยได้กำไรเพราะว่ามันต้องเข้าไปช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นประชาชนซึ่งเดือดร้อนจาก ช่วงที่มันเกิดปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเมืองสี่แยกราชประสงค์ก็มีนะครับในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ บทบาทของสองแบงก์นี่ก็เข้าไปช่วยนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากนโยบายแต่มันเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดหรือไม่โปร่งใสซึ่งตรงนี้ก็ต้องเข้าไปแก้แล้วก็การปล่อยกู้จำนวนหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะของธนาคารอิสลามเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการกระจุกตัวของสินเชื่อกับรายใหญ่ไม่กี่รายนะครับทั้งที่จริงๆเจตนาเนี่ยต้องการมุ่งไปที่การปล่อยสินเชื่อให้รายย่อย เอส เอ็ม อี เป็นหลักนะครับ ในขณะที่การแก้ปัญหา ในช่วงที่มันเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ที่มีการเลิกจ้างมากๆเนี่ยสองแบงค์นี้ก็เข้าไปมีบทบาทโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี Bank มันก็ก่อให้เกิดหนี้เสียจำนวนหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราจะฟื้นฟูเนี่ยนอกจากการเพิ่มทุนแล้วเนี่ยต้องเข้าไปปรับระบบการปล่อยสินเชื่อให้มีความโปร่งใสมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็จัดระบบการทำงานภายในเนี่ยให้ได้มาตรฐานที่ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ปัญหาน้อยลงแล้วก็จะเป็นภาระต่อภาษีประชาชนภาระต่องบประมาณน้อยลงนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเราจะต้องช่วยกันแก้ไขต่อไปนะครับแต่ว่าก็อยากเรียนท่านผู้ชมทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ฝากเงินหรือผู้ที่ใช้บริการธนาคารทั้งหลายธนาคารระบบธนาคารของไทยนั้นยังคงแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีมาตรฐานที่ดีมากนะครับกรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงสองแบงก์รัฐเท่านั้นเองที่เกิดปัญหาและจริงๆปัญหาก็สะสมต่อเนื่องมาหลายรัฐบาลแล้วสำหรับช่วงแรกเราวิเคราะห์เท่านี้ก่อนนะครับช่วงที่สองเราจะไปติดตามตรวจสอบสภาวะเศรษฐกิจสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วอาจจะมีการคุยเจาะลึกประเด็นเรื่องปัญหาหนี้เสียในธนาคารรัฐด้วยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กันครับ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับช่วงที่สองเราจะไปติดตามดูสภาวะเศรษฐกิจของไทยล่าสุดนะครับรวมทั้งจะสอบถามถึงสถานการณ์ของแบงก์รัฐสองแห่งซึ่งมีหนี้เสียจำนวนมากจะเห็นได้ชัดนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นขยายตัวต่อเนื่องแล้วก็มีการฟื้นตัวของการบริโภคและการลงทุนแต่ทำไมจึงเกิดหนี้เสียจำนวนมากในธนาคารของรัฐตรงนี้ผู้ที่จะให้คำอธิบายได้นะครับคือดรสมชัยสัจพงศ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับดรสมชัยครับ
สวัสดีครับดรอนุสรณ์ครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
ครับ ครับตอนนี้เศรษฐกิจไทยต้องถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการบริโภคการส่งออกก็ขยายตัวดีใช่ไหมครับ
ครับ ครับมีแนวโน้มดีขึ้นครับ
ครับแล้วตลาดหุ้นเองก็ดัชนีก็ขึ้นไป แตะระดับสูงสุดในรอบสิบแปดปีแล้วก็ยังขึ้นต่อเนื่องเนี่ย ตรงนี้เป็นเป็นสถานการณ์ที่ทำให้รัฐบาลสบายใจมากขึ้นไหมครับว่าการเศรษฐกิจปีนี้น่าจะขยายตัวได้ค่อนข้างดี
ครับก็สบาย สบายใจได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่อยู่ในความประมาทนะครับ
ครับ
ถ้าโดยรวมก็เราคิดว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยถือว่า เติบโตได้สูงมาก
ครับ
ครับตัวเลขของสภาพัฒน์ตัวเลขจริงคงจะประกาศที่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็คงจะตัวเลขออกมาน่าจะสูงมากๆถึง หกเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับอันนี้คือทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
ครับทั้งปีแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย ที่ดรอนุสรณ์พูดนะครับว่าการลงทุนดีมาก
ครับ ครับ
การลงทุนเอกชนเนี่ยจะเทียบเจ็ดปีที่ผ่านมาจะสูงที่สุดในเจ็ดปีที่ผ่านมาโดยซ้ำไป
ครับตรงนี้ก็ทำให้กระทรวงการคลังเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น
ครับโดยทั้งการบริโภค อันนี้ชัดเจนครับ
ฮะ
ครับ
แล้วเราก็น่าจะสามารถผลักดันโครงการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่ได้ดีขึ้นโดยที่กู้เงินน้อยลงหรือเปล่าครับถ้าเป็นอย่างนั้น
เป็นเป็นไปได้สูงครับ
ฮะ
โครงการที่บอกว่าจะมีการกู้เงินสองล้านล้านบาทเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นคือต้องผ่านกฎหมายสภาซะก่อน
ครับ
ครับกว่าจะผ่านกฎหมายได้คงประมาณกลางปีครับ
ครับ
เงินก้อนแรกคงมาประมาณไตรมาสที่สาม เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังนี่ก็จะเป็นเงินจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเข้ามากระตุ้นเสริมได้มากพอสมควร
ครับ
ครับ
การขยายตัวของเศรษฐกิจดีดรสมชัยเป็นห่วงทางด้านฝั่งของเสถียรภาพไหมครับว่ามันจะเกิดแรงกดดันเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นระดับราคาสินค้าเพิ่มขึ้น
ครับและข้อมูลปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ตื่นตระหนกขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ข้อมูลโดยทั่วๆไปถึงแม้ว่าตอนนี้มีเงินเข้ามาในประเทศมากเยอะก็ตามเนี่ยแต่ว่าถามว่าถึงสถานการณ์ที่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไหมจากมาตรการปัจจุบันก็คิดว่ายังไม่จำเป็น
ครับ
แล้วก็ยังคิดว่าเสถียรภาพเศรษฐกิจไทยยังแข็งแกร่งอยู่ครับทั้งในแง่ของอัตราเงินเฟ้อทุนสำรองระหว่างประเทศครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องฐานะการคลังต่างๆระบบการเงินก็แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เราจับตาอย่างใกล้ชิดครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีความวิตกกังวลเรื่องแรงกดดันของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นไหมครับเพราะว่าเราปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำซึ่งผลมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง
เราคิดว่าน่าจะไม่มีผลแรงอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
นะครับ แล้วเมื่อวานผมทราบข้อมูลจากทางปตท.
ครับ
และไทยออยล์ที่ประมาณการในส่วนของราคาน้ำมันปีนี้ครับ
ครับ
ก็ยังประมาณการว่าปีนี้ราคาน้ำมันต่ำกว่าปีที่แล้วซะด้วยซ้ำไป
โดยเฉลี่ยน่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วนะฮะ
นะครับ โดยเฉลี่ยครับโดยเฉลี่ยก็จะต่ำกว่าเพราะฉะนั้นก็ยังยังต้องติดตามสถานการณ์ครับแล้วก็คิดว่าคงไม่มีนัยสำคัญมากนักในการที่จะก่อให้เกิดเงินเฟ้อในปีนี้สูงแต่ก็ต้องเฝ้าติดตามระวังเรื่องเงินทุนเข้ามากๆเนี่ยอาจจะอาจจะต้องดูเรื่องค่าเงินครับ
ครับ ครับก็คือไม่ให้ไม่อยากให้ค่าเงินเนี่ยแข็งค่าจนเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เร็วกว่าเพื่อนบ้านแข็งกว่าเพื่อนบ้านจนเกินไปนะครับ
ในในระดับการแข็งค่าเวลานี้เนี่ยมันก็ขึ้นไป สูงกว่าเพื่อนบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเทียบจากต้นปีเนี่ยมันก็แข็งค่าขึ้นมา สองจุดเจ็ด สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้เราจะมีมาตรการอะไรไหมครับเอาเฉพาะในส่วนของมาตรการทางการคลังเนี่ย
ของคลังเราก็คงช่วยได้ในระดับที่ว่า พยายามเอาเงินออกนอกประเทศ
ก็คือพยายามชำระหนี้ต่างประเทศเร็วขึ้น
ใช่ครับ
ฮะ แล้วก็การการ
ชำระหนี้ต่างประเทศแล้วก็ถ้ารัฐวิสาหกิจจำเป็นต้องมีการนำเข้าสินค้าทุนวัตถุดิบเทคโนโลยีในช่วงปีนี้ก็เร่งๆทำในช่วงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
ฮะ ครับ
หรือเร่งทำให้ให้ในช่วงที่เราคิดว่าสถานการณ์มันเหมาะสมตอนนี้ครับ
ครับทีนี้การการใช้มาตรการทางการคลังเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งมันถึงจะเกิดผลเราจะมีมาตรการการเงินไหมอันนี้ท่านสะดวกที่จะพูดเรื่องมาตรการการเงินสักนิดหนึ่งไหมฮะ
ก็ไม่สะดวกขนาดนั้นแต่ก็คิดว่า คงต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับ
ก็คือกนง.
ครับก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกว่าที่จะพูดเรื่องนี้แต่อะไรก็ตามก็เห็นชัดเจนครับว่าส่วนหนึ่งที่เงินเข้ามาเยอะก็เพราะว่าส่วนต่างดอกเบี้ยชัดเจน
ว่า ฮะ คือ ครับ
นะครับแล้วก็เข้าตลาดตราสารหนี้ระยะสั้นซะด้วยซ้ำไป
ครับก็คือต้อง
นะครับอันนี้ก็ต้องต้องต้องฝากทางคณะกรรมการนโยบายการเงินที่จะประเด็นนี้ด้วยว่ามันจะช่วยได้มากขนาดไหนครับ
ครับ คือก็ก็ต้องรอวันที่ยี่สิบกุมภานะครับก็กนง.ก็คงจะตัดสินในทิศทางที่จะดูภาพรวมว่าว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือดูแลทั้งในแง่ เงินบาททั้งแง่เสถียรภาพเศรษฐกิจแล้วก็การขยายตัวเศรษฐกิจนะครับทีนี้
ใช่ครับ
ถ้าดูมหภาคเนี่ยเศรษฐกิจไทยไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าพอไปเจาะจุลภาคบางส่วนโดยเฉพาะธนาคารของรัฐสองแห่งซึ่งเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยก็คือ iBank ธนาคารอิสลามกับ เอส เอ็ม อี Bank เนี่ย ซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็ตั้งคณะเข้าไปแก้ปัญหาละตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ
สถานะล่าสุดตอนนี้เราก็มีการ ปรับปรุงแผนฟื้นฟูของทั้งสองธนาคาร
ครับ อืม
เรียกว่าเกือบเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ประเด็นสำคัญตอนนี้ก็คือว่าจัดคนไปทำหน้าที่ปรับโครงสร้าง หนี้เนี่ยให้เหมาะสม
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของการติดตามก็ทางกระทรวงการคลังก็มีทีมตามเป็นรายสัปดาห์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับและต้องเรียนเบื้องต้นว่าแน่นอนครับในดูจุลภาคเนี่ยสองแบงค์นี้มีปัญหา
ครับ
แต่ถ้าดูภาพรวมสถาบันการเงินของรัฐโดยรวมไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
เอ็น พี แอล โดยรวมก็ถือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำมาก
ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของกำไรเขาก็มีกำไรกันอยู่
ครับ
แค่มีสองแบงค์นี้ต้องยอมรับก็ว่ามีปัญหาแล้วว่าเพิ่งมีปัญหามีปัญหามานานแล้ว
ครับสองแบงค์ที่มี
นะครับอันนี้แต่เราก็จะแก้ไขอย่างอย่างอย่างเต็มเต็มความสามารถครับ
ครับสองแบงค์ที่มีปัญหาเนี่ยเป็นผลมาจากการบริหารผิดพลาดหรือว่าไม่โปร่งใสฮะประเด็นไหนเป็นประเด็นหลักหรือว่าสนองนโยบายรัฐมากเกินไปซึ่งแบงค์อื่นเขาก็สนองนโยบายเหมือนกันแต่ว่าหนี้เสียไม่มากขนาดนี้
ครับผมก็มีทั้งสองประเด็นนะครับผม
ฮะ
เรื่อง การ ปล่อยสินเชื่ออย่างไม่ค่อยโปร่งใสก็คงมีบ้าง
อันนี้ก็ต้องสอบสวนกันไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าการตรวจสอบของแบงก์ชาติก็มีระบุไว้หลายเคสเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
เราก็จะดูตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของความละหลวมของการ มีระบบการปล่อยสินเชื่อต่างๆเนี่ยคงก็มีส่วน
ครับ
แต่เรื่องของนโยบายของรัฐผมดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็ยังไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดปัญหานี้ได้
ครับสองแบงค์นี้จริงๆสัญญา